สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่แปดเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้เราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของเขาใหญ่ซึ่งตอนนี้ ถูกจัดอันดับว่าเป็นอันดับหนึ่งของ อุทยานที่มีนักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวสูงที่สุดนะครับจะด้วยเหตุผลกลไกอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีภาพ ที่น่ารักน่ารักจากช้างป่าจริงๆเป็นช้างป่านี่คือน่ากลัวนะครับแต่ว่ามีออกมาทุกวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุยกับคุณ ชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับวันนี้เรื่องของคลื่นความร้อนครับตอนนี้ทำให้มี ประชากรโลกเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสี่เท่าด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและอนามัยในช่วงเล่าอนาคตนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money กรุงเทพมหานคร ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสี่แล้วนะครับจะจัดขึ้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบธันวาคมนี้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าโดยธนาคารได้นำเอาแนวคิด จี เอส บี Journey to the Green Frontier หรือว่าบนโลกบนเส้นทางสู่โลกการเงินสีเขียวเนี่ยเข้าร่วมในงานดังกล่าวนะครับโดยมี ผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งเงินฝากแล้วก็สินเชื่อเข้าร่วมหลายรายการด้วยกันนะครับ ประเภทของเงินฝากนั้น มีไฮไลท์คือเงินฝากพิเศษเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันซึ่งจะมีระยะเวลาในการฝากนานหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันนะครับอัตราดอกเบี้ย จะเป็นแบบ step up สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเอ็ดต่อปีนะครับหรือว่าคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปี ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับเปิดรับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นมีจำนวนจำกัดคือหกร้อยสิทธิ์นะครับซึ่งจะเปิดให้จองสิทธิ์ได้ภายในงานเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นสลากออมสินพิเศษสองปีครับซึ่งมีการจัดแคมเปญต่อเนื่องกันมาด้วยการเพิ่ม รางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น แปดสิบล้านบาทนะครับโดยแบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทจำนวนยี่สิบสี่งวดแล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษนะครับจำนวนห้าสิบล้านบาทอีกหนึ่งรางวัลซึ่งรางวัลพิเศษนั้น จะเปิดให้ฝากจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นสลากออมสินพิเศษส่วนการจับรางวัลก็จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินเชื่อเนี่ยธนาคารก็มีโปรโมชั่นหลายหลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเคหะ ซึ่งจะคิดดอกเบี้ยคงที่หกเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ นะครับสินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Divers อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหกหก นะครับ โดยกรณีที่ทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อและใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงินเนี่ยจะได้วงเงินสินเชื่อหนึ่งล้านถึงยี่สิบล้านบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงิน จะได้วงเงินสินเชื่อ ยี่สิบ ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับนอกจากนี้ครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษ เป็นสินเชื่อเพื่อรักโลกและสิ่งแวดล้อมทั้งผู้บริโภครายย่อยที่ต้องการติดตั้งแผงโซล่าหรือนำไปซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี หรือว่ารถยนต์ไฮบริดนะครับหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการทำธุรกิจตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ก็สามารถพบกันได้นะครับที่บูธของธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money กรุงเทพซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับโดยธนาคารได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝาก เผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเนี่ยเข้าไปร่วมในงานดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันนี้จะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเอ็ดต่อปีนะครับโดยจะมีการเปิดให้จองสิทธิ์เพียงหกร้อยสิทธิ์เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะหกร้อยสิทธิ์ในการเปิดบัญชีนะครับเฉพาะในงานนี้เท่านั้น ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money กรุงเทพซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสี่แล้วนะครับโดยได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันเข้าร่วมในงานดังกล่าวนะครับซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันนี้จะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเอ็ดต่อปีนะครับโดยจะเปิด ให้จองสิทธิ์เพื่อฝากเงินจำนวนทั้งหมดหกร้อยสิทธิ์ด้วยงานเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะในงานนี้เท่านั้น นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า งาน Thailand Smart Money กรุงเทพมหานครซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสี่เนี่ยนะครับ ธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยโดยเฉพาะเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันซึ่งจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเอ็ดต่อปีนะครับคำถามคือธนาคารจะเปิดให้จองสิทธิ์เฉพาะในงานนี้เนี่ยสิทธิ์ในการรับฝากเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่เจ็ดธันวาคมครับจากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณ พิจิตราทองมั่นนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของเขาใหญ่นะครับตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีนักท่องเที่ยวไป ท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่ คนด้วยกันเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณชัยยาหงห้วยหงทองนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณชัยยาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวีรพัฒน์ครับ
กลับไปเยอะๆอย่างนี้นี่เหนื่อยไหมฮะ
ก็ก็ปกติปกติปกติครับ
ปกติเพราะว่า
ไม่ ครับ
ครับไม่ใช่เลยเดี๋ยวท่านฟังต้องเข้าใจว่าเขาใหญ่มันมีทางเป็นทางผ่านด้วยฮะผ่านจากภาคกลางไปภาคเอ่อตะวันออกใช่ไหมฮะตรงนี้
ครับ
ครับ
ครับเหมือนทางด่วนด้วยครับ
อ่าใช่เราเรานับรวมด้วยหรือเปล่าฮะตัวคนที่เข้าไปเนี่ย
นับหมดครับนับหมดเพราะทุกคน
อ๋อนับหมดเลยใช่ไหม
ต้องเสียเงินหมดทุกคนครับ
อ๋อครับพูด
ทั้ง คนครับ
ครับทางทับลานด้วยหรือเปล่าฮะอันนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวกับทับลานคนละเส้นสามสี่ไม่ได้ผ่านมันมันผ่านผ่านอ่าไม่เก็บตังค์ครับมันไม่ได้เก็บครับ
ข้างๆอ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าตัวเลขเยอะขนาดนี้เนี่ยเราเราเราคิดว่าเขาเข้าไปดูอะไรกันฮะ
ครับ
คุณจยา
ส่วนหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งเป็นทางด่วนนะครับก็คือหนีรถติด
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็อีกส่วนก็คือมาดูธรรมชาติที่สวยงามนะครับ
ครับ
มาดูเรามีเรามีแหล่งเที่ยวข้างบนนี่หลายทุกอย่าง
ครับ
จุดชมวิวนะครับผาเดียวดายผาตรอมใจนะครับกมสามศูนย์เรามีน้ำตกสองแห่ง
ฮะฮะ
มีน้ำตกสองแห่งนะครับ น้ำตกเหวสุวัตกับน้ำตกเหวนรกถูกไหมครับ
อ่าครับ
แล้วคือคือเสียเงินสี่สิบบาทแล้วไม่ได้สูดอากาศไปชมทิวทัศน์ที่สวยงามคุ้มแล้วครับครับ
คุ้มอ่ะ ครับครับตอนนี้ยิ่งยิ่งมียูทูบยูทูบเบอร์ต่างชาติไปไปเยอะไหมฮะไปเขาไปถ่ายทำรายการกันเนี่ยคุณชยา
ก็พอสมควรครับพอสมควรไม่ไม่มาก
พอสมควรใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่มากเท่าไหร่ครับพอสมควรครับ
ครับพอผมก็ดูจากมุมมองของชาวต่างชาติเขาบอกเขาชอบนะบ้านเขาไม่มีแบบนี้มีกวางมีอะไรมาเดินเล่นที่เต็นท์นอนอะไรทำนองเนี้ยซึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้มันเป็นมันเป็นบรรยากาศที่เราอยากจะให้คนหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติโดยที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติใช่ไหมฮะคุณชยา
ใช่ครับใช่ครับเพราะบนนี้คือบ้านของเขาไม่ใช่บ้านของเรานะ
อ่าอ่าครับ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 
เราต้องปรับตัวเข้าหาเขาครับครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่ากวางห้ามมากินขนมไม่ได้เราต้องเก็บให้มันมิดชิดอะไรทำนองนี้นะฮะพูดง่ายๆอืมครับเอ๊ะอย่างอย่างกรณีของช้างเขาใหญ่นี่อันนี้เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าคุณชยา
ได้ต้องถูกต้องเลยครับ ครับ ส่วนใหญ่คนขึ้นมาเขาใหญ่อยากดูช้างทุกคนครับ แต่นักท่องเที่ยวไม่กลัวช้างเขาใหญ่เลยครับส่วนมาก
เนี่ยน่ากลัวตรงเนี้ยคุณชยา
น่าจะ ครับ ครับ
ครับจริงๆช้างน่ากลัวไหม
จริงๆอันตรายนะครับ
อันตรายอ่าอันตรายกับน่ากลัวคนละอย่างกันนะอ่า
อันตราย ต้องต้องระวังหมดครับ ครับ
ครับแต่ทีนี้เราเราจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าใจว่าคุณคุณควรจะต้องอยู่ยังไงกับช้างป่าเนี่ยมันไม่ใช่ช้างบ้านนะอย่าลืม
ก็ก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับผมว่านะครับขึ้นนะครับครับ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งด่านทั้งสองด่านเนี่ยที่จะมีป้ายบอกอยู่แล้วว่าเจอช้างต้องไปบัตรไงบ้างนะครับ
อ๋อฮะฮะ
มีมีมีป้ายแจ้งอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
ครับเราเราไม่มีทัวร์ที่เป็นทัวร์ต่างชาติเข้าไปใช่ไหมฮะ
เราเองเราไม่มีแต่ว่าไกด์เขาจัดสิครับ
อ๋อ
ไกด์อ่ะเขาเป็นคนนำเที่ยวเพราะเพราะเราเราเก็บเงินเราเราไม่ไม่ได้ คือไม่ได้ห้ามสิทธิ์กันนะพูดง่ายๆครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
ก็เราก็นำเที่ยวได้ครับ
ไปได้แต่ว่ารถใหญ่ขึ้นไม่ได้
อ่าใช่ครับต้องเป็นรถปิกอัพครับ
อ่ารถปิกอัพหรือรถตู้แค่นั้นเองที่ไปได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะรถใหญ่ขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจอดที่ตีนเขาใหญ่อะไรก็ว่าไปแล้วแต่
ใช่ครับแล้วขึ้นขึ้นรถสองแถวขึ้นไปสองแถวขึ้นได้ครับ
นะครับ อ๋อฮะตกลงตอนนี้เสน่ห์เขาใหญ่มันมีหลายหลายอย่างเนี่ยคุณชัยยาฟังดูแล้วเนี่ย
ก็มันมันมีส่วนใหญ่ฝรั่งมาที่เดินเดินเส้นทางสายธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่ที่มาครับ
เลยฮะ
เดินป่าครับ
เขาก็เดินไปทางไหนครับจากไหนไปไหนครับคุณชัยยาครับ
เรามีทั้งหมดเจ็ดเส้นทางเส้นยาวสุดก็คือจากจากศูนย์บริการถึงเหวสุวัฒน์เนี่ยแปดกิโล
น้ำตกเหวสุวัตแปดกิโล
จากศูนย์บริการจากออฟฟิศไปจากที่ศูนย์บริการไป
อ๋อไม่ไม่ได้เอารถไปจอดใช่ไหมฮะ
เอารถไปจอดเอารถไปจอดที่ศูนย์บริการแล้วก็เดินไปแปดกิโลครับไปน้ำตก
แล้วก็เดินครับไปแปดกิโลอันนั้นเป็นเป็นน้ำตกที่เคยแต่ทำภาพยนตร์หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เรื่องเดี๋ยวก่อนเรื่องอะไรนะ
เดอะเดอะบีชป่ะเดอะบีช
The Beach ใช่ใช่ใช่ที่ดิคาปิโอเล่นใช่ไหมฮะ โดดจากน้ำตกไปลงทะเลนะแต่จริงๆมันลงมันโดดไม่ได้นะ
ใช่ครับใช่ ใช่ <laughs> มันมัน
<laughs> ครับ อ๋ออันนี้อันนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้นักท่องเที่ยวเขาอยากเห็นของจริงเข้าเนี่ย
ครับ ก็อาจจะเป็นมีมีส่วนครับมีส่วนครับครับ
อืม
นักท่องเที่ยวเราฝรั่งเรามากขึ้นนะครับจากปีที่แล้วสามเปอร์เซ็นต์ปีนี้หกจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับคุณชยาได้ถามกันไหมว่านึกยังไงถึงมาเขาใหญ่เพราะอะไร
เอ่อเขาใหญ่เนี่ยมันมันเราไม่ให้เล่นน้ำคนที่มาเขาใหญ่โดยมากมันชอบชอบอากาศอะชอบชอบมาเดิน
อากาศมันเย็นสบายอืม
ชอบชอบมาเดินแล้วมันมันมีตัวต้นไม้ไงพูดง่ายๆต้นไม้เขียวหมดนะครับแล้วก็อยาก
ฮะฮะ
ครับ
ครับไม่ใช่อะไรฮะชาวชาวต่างชาติอย่างที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาตามยูทูบเบอร์ด้วยหรือเปล่าคุณชยา
น่าจะมีส่วนบ้างครับผมว่านะครับ
อ๋อครับพอผมเห็นมีอยู่คนหนึ่งอันนี้บังเอิญไปเปิดดูเข้ามาดีก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงเขาเขาขี่มอเตอร์ไซค์ รู้สึกว่าจะเป็นจากกรุงเทพหรือยังไงเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วขึ้นเขาใหญ่แล้วก็ไปนอนพักที่เต็นท์เอ่อผมจำชื่อไม่ได้นะฮะชื่ออะไรก็แล้วแต่
ลำตะคอง
ใช่ไหมฮะที่มีร้านอาหารอยู่อะตรงสระน้ำอะไรตรงนั้นเนี่ย
ลำตะคองลำตะคองครับลานเต้ลำตะคองครับครับ
เอาอ่าใช่ใช่ลำตะคองทีนี้พอเขาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำเป็น YouTube ซึ่งผมดูแล้วมันมันก็เป็นในแง่ที่ว่าบ้านเขาไม่มีแบบนี้ไงฮะคุณชยา
ใช่ครับของและอย่างหนึ่งเดินป่าของเราเนี่ยมันไม่ร้อนครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จากต้นไม้เรามีร่มไม้ตลอดนะครับเส้นเจ็ดกิโลเนี่ยคือไปในร่มไม้ตลอดเลย
เดินในร่ม
ครับ
ครับแล้วเรื่องเจอส่งเจอสัตว์อะไรพวกนี้แหละครับคุณชยาครับ
ครับ คิดยังไงยังไงครับ
เรื่องเจอสัตว์อะไรตอนกลางคืนยังมีส่องสัตว์อยู่ไหมฮะทุกวันนี้
อ๋อมีมีมีทุกคืนอยู่แล้วครับมีมีรอบหนึ่งทุ่มสำหรับคนนอกที่พักข้างนอกอุทยานรอบหนึ่งทุ่มแต่ละคนพักในอุทยานมีรอบสองทุ่มครับ
ครับ ครับแล้วสัตว์เขายังออกมาอยู่ไหมฮะ
ก็ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ครับเก้งกวาง
ยังเยอะอยู่
เห็นชะมดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเจอช้างตอนกลางคืนล่ะฮะ
ถ้าเจอช้างก็โชคดีไปไงถือว่าโชค ถ้าเจอช้างเจอกระทิงถือว่าทริปนั้นสมบูรณ์แบบครับ
ปกติเขาจะไม่ค่อยออกคืนไหมฮะคุณชยา
ออกหมดครับเมื่อคืนผมก็ไปไล่อยู่กมสามศูนย์นะไปไปกัน
เลยฮะ กมสามศูนย์อ๋อ ตกลงตอนนี้ช้างในอุทยานเขาใหญ่มีปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะไหมฮะ
อัตราการเกิดประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
ตอนนี้เรามีประมาณสามร้อยตัว
สามร้อยตัวแล้วมันจะพอพื้นที่หากินเหรอฮะนี่
ครับ ก็จริงๆแล้วพื้นที่เราพอครับแต่ว่าช้างที่ออกข้างนอกมันมีสองปัจจัยก็คืออาหารนะที่ที่เราปลูกเพื่อเพื่อขายเนี่ย ผลไม้เนี่ยครับมันเป็นแรงดึงดูดนะครับ
อ๋อ
ก็คือดึงดูดช้างให้ออกข้างนอกแล้วสองสู้เจ้าถิ่นไม่ได้ช้างในการมีอาณาเขตแต่ละตัวสู้กันพอสู้สู้เจ้าถิ่นไม่ได้ก็ต้องหนีลงไปครับ
ฮะฮะหนีลงไปนอก
ตอนนี้เรา ตอนนี้เรามีช้างนอกพื้นที่ของเขาใหญ่ในประมาณสามสิบตัว
กลับ
ที่ออกด้านนอกนะครับ
ไปอยู่แถบเอ่อนครนายกสาริกาอะไรพวกนี้แหละฮะ
ทั่วหมดทั่วหมดครับทั้งทั้งฝั่งปากช่องนะครับสาริกานครนายกครับ
กลับ ไปได้หมดเลยทางนี้แต่ว่าเขาก็ถิ่นใครถิ่นมันนี่ฮะพื้นที่เขามีอยู่
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
อ๋อครับเอาเป็นว่ายังพอบริหารจัดการได้นะฮะเรื่องของช้างไม่น่ามีปัญหาอะไร
ก็ก็มีมีปัญหาก็ไม่ได้ ก็ต้องมาก็ต้องแก้ปัญหากันไปครับ
ครับคือปัญหากับชาวบ้านนะเข้าใจได้เพราะเป็นปัญหาร่วมกันแต่ว่าปัญหาที่เราต้องจัดการเฉพาะช้างที่อยู่ในป่าเนี่ยอันนี้โอเคอยู่ใช่ไหมฮะ
โอเคโอเคนั่นในป่าโอเคเลยเพราะเราเรามีการเสริมแร่ธาตุเสริมอะไรด้วยครับเรามีทุกอย่าง
อ๋อครับ
ครับ
ครับยังยังผมเคยจำได้ว่าเคยมีข่าวว่าช้างจะตกน้ำตกใช่ไหมฮะที่เหวนรกด้วยฮะถ้าจำไม่ผิดใจยา
เห็นนรกเห็นนรกปีที่แล้วปีที่แล้วปีหกห้าครับที่
ปีนี้มีไหมฮะ
ปีนี้ไม่มีครับปีนี้เนื่องจากน้ำน้อยครับข้างบนนี่น้ำน้อย
ไม่มี อ๋อครับครับครับ ครับทุกปีมันตกได้ยังไงครับน้ำมันเยอะมันแรงหรือว่าไง
น้ำก็ ก็คืออย่างนี้อ่าไอ้ฝั่งที่เราเดินเนี่ยคือฝั่งขวามือของของลำน้ำ
ครับ
นะครับแต่ช้างอ่ะข้ามมาจากฝั่งฝั่งที่เราไม่ได้เดิน
อ่าครับ
มันเรามีพเนียดเราพเนียดละกันไม่สุดเนี่ย
ครับ
มันก็เดินหัวพเนียดแล้วข้ามตรงมันข้ามตรงที่ห่างน้ำตกแค่ห้าสิบเมตรเองครับ
โอ้
พอข้ามโดดปั๊บก็ไหลลงไปเลยครับ ตรงหัวตก
อ๋อ
ครับ เขาข้ามด้านด้านที่นะพอน้ำแรงเสร็จใกล้น้ำตกด้วยใกล้เหวด้วยนะใกล้เหวก็เลยตกลงไปครับ
ลงมาก็ ครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนทางเดินช้างก็ไม่ได้สิฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับยากครับ
ยากเพอช้างเขาจะเดินอย่างนี้ประจำอยู่แล้วประจำเลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ปีนี้ไม่ไม่มีเหตุการณ์นั้นครับปีนี้ครับ
โอ้โห โอ้ขอให้เป็นอย่างนั้นไม่ดีนะครับเพราะเห็นแล้วมันน่าสงสารเขาเอาเป็นว่าเอ่อก็ภาวนาอย่าให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เอ่ออย่างถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยคุณชัยยามีอะไรจะบอกกล่าวก่อนไหมฮะอันดับแรกก่อนการต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเอางี้ดีกว่า
ก็เตรียมตัวก็ต้องเตรียมเตรียมเตรียมสภาพร่างกายก่อนนะร่างกายถ้ามาเขาใหญ่ส่วนใหญ่จะเดินเทรลเดินเส้นทาง
ครับ อืม
ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับมีเป็นโรคอะไรก็ต้องเตรียมเตรียมยามานะครับแล้วก็เช็คสภาพรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
ฮะ รถยนต์อืม
นะครับเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยมีความลาดชันสูง
ครับ
นะครับเพราะท่านมาเสียกลางป่าเนี่ยท่านจะจะลำบากมากพูดง่าย
ถ้าจะเหนื่อยแล้วอืม
บางท่านน้ำมันหมดมาเที่ยวเขาใหญ่น้ำมันหมดอ่ามามาขอน้ำมันเราเติมน้ำมันหมด
เอา
ที่เราอยากให้เช็คสภาพรถให้พร้อมเติมน้ำมันให้เต็มถัง
น้ำมันให้เต็มถังอืม
แล้วก็วางก่อนก่อนจะมารบกวนศึกษาเปิดเว็บเราเว็บไซต์ของของอุทยานเจ้าเขาใหญ่ศึกษาก่อนว่า
ครับ
เราจะไปดีเราจะไปพักที่ไหน
อ๋อคือต้องดูจุด
นะครับ
ฮะเชิญเชิญต่อครับเชิญต่อชัยยา
ใช่ใช่แล้วก็ดูข้อกำหนดของเราด้วย
ครับ
ข้อกำหนดว่าเราห้ามอะไรบ้างอย่างอย่าง
อืม
มบวกหนึ่งก็คือคือหนึ่งไม่ขับรถเร็วเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าครับ
เพราะว่าเพราะว่าสัตว์มันอยู่ข้างทางไงบางทีเก้งก็ตกใจเขาวิ่งตัดหน้ารถเลยนะครับต้องระวัง
ซีเรียสนะฮะนี่ซีเรียสเลย อืมใช่
นะครับคือเราจะไม่ให้ขับรถเร็วเกินนี้แล้วสองไม่ขยะ
ครับ ไม่ทิ้งขยะ
นะครับเพราะขยะเนี่ยเก้งเก้งกวางเนี่ยเขากินพอกินเสร็จเขาก็อุดหลอดลมตาย
อ่าครับ
มีหลายตัวเลยที่ตายเพราะเพราะว่ากินขยะ
ครับ
นะครับ อันที่สามก็ไม่ส่งเสียงดัง
อืม
รบกวนสัตว์ป่านะครับอันที่สี่ไม่ให้อาหารสัตว์
อันสำคัญนะฮะ
นะครับ อ่าอันสำคัญเนี่ยอันนี้คือลิงที่เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมที่มารอข้างทางเนี่ยเพราะเราให้อาหารเขาเขาก็มารอ
ครับ ด้วยเหตุนี้ อ่า
อ่า แล้วก็บวกหนึ่งก็คือไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในเขตอุทยาน
โอ้นี่หนักเลย
นะฮะโรคติดต่อมาด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
เนี่ย
ครับ
บางทีมันเช็คยากไงเขานั่งในรถยนต์เราไม่เห็นเงี้ยเขาใส่ตะกร้า
อ่า
พอมาถึงปั๊บก็เอามาลงที่อ่าอ่างสายสอนถึงมาเห็นที่ตอนมาลงนะครับถึงที่เห็น
อ้าวเราจะทำยังไงแต่กักบริเวณก็ลำบาก
ก็เราก็ส่วนใหญ่เราเราไล่ลงครับเราจะเชิญลงครับ
เอาเชิญลงไปเลยนะเพราะถือว่าอันนี้สำคัญมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ฟังเดี๋ยวคุณชยาต้องอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่อยากให้เอาสัตว์เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวอะไรทั้งหลายเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เขาใหญ่เลยครับเพราะอะไรครับคุณชยา
ลงเลย ใช่ครับ เนื่องจากเนื่องจากสัตว์ป่าเราเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี้ย แต่สัตว์เลี้ยงมันเขาฉีดวัคซีนเรากลัวสัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงเนี่ยนำโรคมาติดต่อสัตว์ป่า
ครับครับ ครับ อ่าครับ
นะครับเราเรากลัวเรื่องโรคครับครับ
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันสมมติเกิดมีโรคเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วแปลกๆใหม่ๆในขณะที่สัตว์ป่าในเขาใหญ่เนี่ยเขาไม่คุ้นเคยเนี่ยโอกาสที่มันจะแพร่มันก็มีสูงนะฮะระบาดนะฮะคุณชยา
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โหนี่
อันนี้ครับ
เคยเคยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหมฮะอุชยา
รู้สึกจะเคยเกิดก่อนผมมารู้สึกว่าหมูหมูป่าเคยตายครั้งหนึ่งนะ
ใช่ไหมฮะ อ่าหมูป่าหมูป่า
อ่าเคยตายเคยตายครั้งหนึ่งครับเคยตายค่อนข้างเยอะแต่นานมากแล้วครับครับ
ครับ ครับเราก็หาตอนแรกก็ไม่แน่ใจใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ ก็ตอนนั้นผมก็ไม่ทราบพอดีผมมาทีหลังนะ
<laughs> ผมจำได้ผมว่าเอ๊ะทำข่าวคุ้นๆอยู่แต่มันมันนานมากแล้วก็เลยจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรละเอียดเป็นไงบ้าง
เหตุหนึ่งที่ทำให้เสือเราหมดจากเขาใหญ่เพราะเพราะผมคิดว่าหมูเนี่ยมีส่วนครับที่ตายตอนนั้นนะครับ
อ๋อเสือก็มากินไป
ใช่ครับพอกินก็ติดโรคแล้วตาย
ไปเลยอ๋อครับครับ
ไม่จากเขาใหญ่ที่มายี่สิบปีแล้วครับ
อืมครับแต่ว่าตอนนี้ปริมาณเสือเป็นไงบ้างฮะจำนวนประชากรยังมาข้ามมายังฮะข้ามมายัง
ของเราที่เลยเขาใจเราพยายามจะให้ข้ามจากจากทับลานมาฮะ
ครับ
อ่าตรงคอริดอร์ที่ทำเส้นสามศูนย์สี่ฮะนะ
อ่าอุโมงค์นะฮะพูดง่าย
ตอนอุโมงค์ครับตอนเนี้ยมันมันมีทั้งอุโมงค์ทั้งทั้งทั้งข้าม overpass แล้วก็ underpass ครับ
underpass ด้วยฮะ
ลอดใต้สะพานครับลอดใต้สะพานก็ได้ข้ามอุโมงค์ก็ได้ข้ามถนนก็ได้ลอดถนนก็ได้มันมีสองช่องครับ
อ๋อ ครับ ครับแล้วเขาเริ่มมาหรือยังฮะเริ่มเริ่มแย่ๆมาบ้างหรือยังฮะ
แล้วตอนนี้ ตอน ตอนนี้เก้งกวางกระทิงมาใช้ประโยชน์แล้ว
อ่ามาแล้ว
เก้ง อ่าก็ใช้ประโยชน์แล้วนะครับตอนนี้เสือ ประมาณสักเห็นว่าประมาณสักกิโลหนึ่งตอนนี้อยู่ห่างประมาณกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งอืมก็นิดเดียวเอง
คอริดอร์ ก็ก็ไม่มากครับครับ
อืมครับแสดงว่าถ้าถ้าเก้งมากวางมานี่เป็นอาหารของเขาเนี่ยเขาก็ต้องขยับมาเองถูกไหมฮะ
ก็ ประมาณนั้นครับ
อ๋อครับเอาแล้วอย่างนี้เราจะจะจะทำยังไงเพื่อไม่ให้คนเนี่ยไปยุ่งกับเขาเนี่ยคุณชัยยา
คือตอนนี้เราก็พยายามคือตรงนี้เราเราเราดูแลอยู่แล้วไงไม่ให้คนไปยุ่งอยู่แล้วแล้วก็ผมเคยขึ้นมาข้างบนเนี่ยที่เป็นอุโมงค์ที่ด้านบนแล้วที่เรา
ครับ ฮ่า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 
ไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะครับข้างบน
อ๋อเงียบเลยฮะ
เงียบเงียบกิ๊บเลยฮะข้างบนนะ
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องคนจะปีนอุโมงค์ขึ้นไปเนี่ยไม่มีแน่นอน
อันนี้ต้องระวังนะ อันนี้ต้องระวังต้องระวังครับ
ตอนนี้มันยังไม่มีเสือไงไม่ใช่อะไรคนยังไม่รู้จะปีนไปทำไม
เอ่อคนคนล่าสัตว์ครับล่าเก้งกวางนะครับต้องระวัง
อืม ครับ
ไงต้องระวังครับ
ครับเอาเป็นว่าถ้าผิดปกติเดี๋ยวชาวบ้านช่วยแจ้งหน่อยกันแล้วกันนะเห็นรถใครไปจอดแบบเปิดไฟฉุกเฉินไว้ถ้าไม่ใช่รถหรือเจ้าหน้าที่เราสามารถเช็คได้ว่ารถเสียไม่เสียอะไรยังไงดูชยา
คือเราเรามีเจ้าที่ลาดตระเวนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ๋อแหมเอากรุณาอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับปล่อยให้เสือเขาอยู่ตามธรรมชาติเขาดีกว่าถ้าเกิดว่าสมมตินะครับผมสมมติว่าถ้าเสือเนี่ยเขาข้ามจากทับลานมาฝั่งเขาใหญ่ได้เนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อฮะคุณชยา
ก็คือเสือเนี่ยคือผู้ล่า
ผู้ล่านะฮะอันนี้ธรรมชาติต้องเข้าใจก่อนนะต้องเข้าใจก่อนนะอืม
ของของโลก อ่า ก็คือช้างสุดก็คือเสือสามารถกินลูกช้างได้
กับ
กินลูกกระทิงได้กินกินกระทิงกระทิงกระทิงก็ได้ด้วยถูกไหมครับ
กับ ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะอืม
จะทำให้มันจะทำให้ป่าเกิดความสมดุลเนี้ย
อ๋อ
เออคือทุกวันนี้เรามีหมาในประมาณหกสิบถึงแปดสิบตัวหมาใน
กับ
ซึ่งหมาในเนี่ยจะกินได้แค่เก้งกับกวาง
อ่ะ
หมู จะ
หมู
ช้างไม่ได้ยาก
ยากช้างก็เลยรอดเยอะ
ยาก ครับครับก็เลยทำให้เก้งกวางน้อยลง
กับ
ครับ
กับแต่แต่แต่นี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะตกใจว่าจะปล่อยให้เสือมากินช้างอย่างเดียวช้างเขามีแม่อยู่นะฮะตัวเล็กเนี่ยเขาดูแลเต็มที่
ก็เนี่ย ก็ส่วนส่วนใหญ่เสือจะเป็นอย่างนี้ครับจะกัดให้บาดเจ็บจะกัดลูกช้างให้บาดเจ็บ
ฮะฮะ
กัดให้บาดเจ็บพอบาดเจ็บแม่ก็จะทิ้ง
อ๋อ
ครับส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้แล้วก็เสือเนี่ยสามารถกินหมาในได้ด้วย
อืม
ก็ประชากรหมาในด้วยซึ่งหมาในการเกิดเนี่ย ครอบนะเจ็ดถึงแปดตัวนะครับ
คอกหนึ่งเจ็ดถึงแปดตัวอันนี้อู้เยอะนะนะ
เหมือนหมาบ้านเราอะพูดง่ายๆก็เหมือนหมาบ้านเราเนี่ยไปตัวตัวแต่กวางเนี่ยปีละตัวเองถูกไหมครับ
ครับครับ เอ้า
อ่าลูกกวางเนี่ยกวางเนี่ย
ฮะฮะ
แล้วแล้วหมาเนี่ยมีถึงหกสิบถึงแปดสิบตัวแล้วกินวันเท่าไหร่
โอ้โหลุมขย่ำเลยงั้น
อ่าอ่า
อืม
คือเขาจะมาล่าทีเป็นสิบตัว
ครับ
แต่ว่า ปริมาณสัตว์ ประชากรหมาในเนี่ยหกสิบแปดตัว อาหารในการกินนะครับ ถูกไหมครับ
ครับ
ก็ต้องใช้เยอะถูกไหมครับท่านเก้งกวางหมูป่าเนี่ยต้องใช้เยอะถูกไหมครับ
ถูกถูก ครับ
เพื่อดำรงชีพถูกไหมครับ
ฮะ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆที่สมมติถ้าเกิดเสือเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมใช้คำว่าสับเอ่อเปลี่ยนผ่านได้ไหมฮะมันอาจจะมีความวุ่นวายบ้างเล็กน้อยไหมฮะเพราะสัดส่วนอาจจะไม่ไม่พอดีกันเนี่ยอุชยา
อ่า เอ่อ
มันไม่มีเสือมาตั้งนานแล้วไงเขาใหญ่
จริงๆแล้วมาเนี่ยเสือเสือเนี่ยก็จะไม่ค่อยยุ่งกับคน นะครับเสือจะยุ่งกับคนเมื่อเมื่อแก่เท่านั้น
ครับ เมื่อแก่เท่านั้นเพราะมันไม่มีแรงแล้ว
สมมติ ประชากรเนี่ยมามาถึงถึงปั๊บก็จะหาเหยื่อกินเนี้ยมันก็จะประชากรที่ผมว่านี่ไงครับ
ฮะ
ถ้ามีเสือกลับมาครับ
เออครับครับ
เพราะเสือเป็นนักล่าแล้วไม่น่ามีปัญหาในการปรับตัวอยู่แล้วครับ
อ่าครับแต่ว่าปริมาณความสมดุลของสัตว์ชนิดต่างๆน่าจะมีอยู่ในเขาใหญ่
เพราะ ใช่ครับใช่ครับเพื่อรักษาสมดุลครับ
ครับอ่าต้องเข้าใจตรงนี้
แล้ว อีกอย่างก็คือเขาใหญ่เป็นป่าทึบนะครับ
ครับ
ทับลานเป็นป่าโป่งเสือชอบอยู่ป่าโป่งมากกว่าป่าทึบ
อืม
ครับปัญหาก็คือเขาง่ายในการล่าสัตว์ป่าโป่งครับแต่ป่า
อ่าใช่
ป่าทึบเนี่ยเสือไว้ซ่อนตัวอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
นะปัญหาคือปัญหาเนี่ยจะทำให้ค่อนข้างยากเนี่ยไม่ คือเสือชอบอยู่ป่าโป่งมากกว่าป่าทึบก็พูดง่าย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นปัจจัยที่อาจจะไม่ข้ามมานะครับ
อ่าครับครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเสือเจอถิ่นใครถิ่นมันเหมือนกันดีฮะคุณชัยยา
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ต้องขยายอาณาจักรไปเรื่อยครับ
อ่าครับอ่ะเอาเป็นว่าก็
ก็หวังว่าหวังว่าทุกคนจะกลับมาครับ
ครับคงไม่นานนะฮะอ่ะมีอะไรจะฝากสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเขาใหญ่ช่วงหยุดซับนี่เต็มยังฮะสามวันนี้
สามวันใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปริมาเรื่องนะครับแล้วมีมีดนตรีด้วยข้างล่างครับ
อ๋อ
มีน่าจะน่าจะรถเยอะครับเพราะรถ
ครับครับ
ส่วนหนึ่งใช้เป็นทางผ่านเนี่ยเพื่อไปดูดนตรี
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าผ่านจากปราจีนไปไปปากช่องครับ
ยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครใครที่ยังไม่จองที่พักจะมีที่พักว่างไหมฮะกลางตรงกลางเต็นท์อะไรพวกนี้
ลานเต็นท์มีมีลานเต็นท์มีไม่ต้องห่วงครับครับ
ครับ
ครับแต่บ้านน่าจะยากบ้านน่าจะจองมาเต็มหมดแล้วครับ
น่าจะเต็มหมดแล้วครับ
ครับ
อ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณชัยยาครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณชัยยาห้วยหงทองนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็นี่แหละครับจริงๆแล้วอุทยานของเราเนี่ยมีตั้งหลายจุดด้วยกันแต่ว่าสิบอันดับแรกผมไล่เรียงอย่างนี้นะครับ
สวัสดีครับ
อันดับหนึ่งนี่คือเขาใหญ่หมายถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปจะจะรูปแบบของการผ่านการไปค้างคืนไปเช้าเย็นกลับอะไรก็แล้วแต่ เขาใหญ่อันดับหนึ่งเลยอันดับสองนี่คือหาดนพรัตน์ธาราแล้วก็หมู่เกาะพีพีเขาจะรวมกันนะฮะนพรัตน์ธาราจะอยู่บนฝั่งกระบี่แล้วก็ เกาะพีพีจะอยู่บนฝั่งกระบี่ อันดับสามนี่เป็นเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดนี่ก็เหมือนกันนะครับเขาแหลมย่าเนี่ยอยู่ฝั่งจังหวัดระยองแล้วก็เกาะเสม็ดก็คือเกาะเสม็ดอยู่ในทะเลนะครับอันดับสี่เป็นดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่ อันดับห้านี่คือเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับอันดับหกเป็นเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรีอันดับเจ็ดอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดเพชรบุรีอันนี้ท่านฟังหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเอาง่ายๆนะครับถ้าไปจากกรุงเทพถึงแยกกำแพงเพชรเลี้ยวขวา เลยนครสวรรค์ไปแล้วนะครับก่อนที่จะข้ามแม่น้ำปิงเนี่ย จะมีสี่แยกอยู่เลี้ยวซ้ายนั่นแหละครับไปคลองลานเอาทางหลักๆก่อนนะครับส่วนทางที่ไปจากทางนครสวรรค์ไปทางอะไรแต่มีอะไรนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาทางหลักก่อนเข้าไปจะไปช่องเย็นซึ่งอยู่กับ ใกล้ๆชายแดนพม่าเลยน่าสนใจอันนี้ ที่คลองลานกำแพงเพชรนะครับอีกที่หนึ่งคือที่อ่าวพังงาจังหวัดพังงานี่อันดับแปดอันดับเก้าก็น้ำตกพลิ้วที่จันทบุรีแล้วก็อันดับสิบใกล้ครับ เจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรีนะครับนี่เป็นตัวเลขที่ออกมาน่าสนใจนะครับใครจะไปเที่ยวไหนก็ลองสอบถามเบื้องต้นก่อนนะฮะว่าที่พงที่พักอะไรมีหรือเปล่าสำหรับช่วงนี้เอาละครับนี่เป็นช่วง เล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเรื่องราวของคลื่นความร้อนหรืออาจจะใช้คำว่า heat wave ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องคุยกับคุณหมอตอนนี้ทำให้มีประชากรทั่วโลกเสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าด้วยกันเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและอนามัยนะครับในช่วงเล่าอนาคตส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า ในงาน Thailand Smart Money กรุงเทพซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสี่ที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับจัดไปจนถึงวันที่สิบธันวาคมนี้เนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้เข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยเดี๋ยวได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งมีทั้งเงินฝากแล้วก็สินเชื่อต่างๆแต่ว่าไฮไลท์ของผลิตภัณฑ์การเงินประเภทเงินฝากเนี่ยคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันซึ่งจะมีระยะเวลาในการฝากนานหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันด้วยกันนะครับโดยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเอ็ดคำถามคือ ธนาคารจะเปิดให้จองสิทธิ์เฉพาะในงานนี้เนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับเฉพาะในงานนี้จำนวนเท่าไหร่ สิทธิ์ในการฝากเงินนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ